สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกห้า นะครับ เพื่อนๆชาว Splinterlands ครับผมวันนี้อยู่กับช่อง JOHN nine INCH วันนี้จะมาสรุปสาระสำคัญ TOWN Hall Summary นะครับผมฉบับวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า นะผมจะย้อนหลังในส่วนของ สอง สัปดาห์ที่ผมข้ามไปมาสรุปหัวข้อสำคัญให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตฉบับล่าสุดจากทางเกม Splinterlands เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็อีเวนต์ตอนนี้นะเพื่อนๆที่น่าสนใจมากๆนะครับผมกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับผม สามสิบหก ชั่วโมงโดยประมาณนะ Chaos Legions General Sale นะครับรอบซื้อปกติแล้วนะเพื่อนๆกำเงินมาแค่ สี่ ดอลลาร์ไม่ต้องใช้ voucher แล้วนะรอบนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ใช้เงินแค่ สี่ ดอลลาร์ในการซื้อต่อหนึ่งแพ็คได้ทันทีเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงผมจะกลับมาสำหรับตัว General Sale นี้ตอนท้ายคลิปอีกทีนะครับผมยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ เอ เอ็ม เอ Summary ฉบับย้อนหลังก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มที่ เอ เอ็ม เอ Summary ของฉบับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับผมก็มีอะไรไปดูกันเลยหัวข้อสำคัญหลังๆ เอ เอ็ม เอ มันไม่มีอะไรมากมายนะเพื่อนๆผมก็เลยบางสัปดาห์ก็เลยจะขออนุญาตข้ามไปนะครับผมแล้วก็มารวบที่หัวข้อสำคัญสำคัญให้เพื่อนๆได้อัปเดตตามทันกันเรื่อยๆเลยนะโอเคในส่วนของฉบับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ จะมีในส่วนของเรื่อง land ตอนนี้เขากำลัง plan design ว่าในส่วนของ land เนี่ยเขาอยากจะให้มันออกมาในรูปแบบของกราฟิก ในรูปแบบของรูปที่โชว์อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเหมือนกับว่าเป็นรูปของตัวภูมิภาคของตัว Planteria นะครับผมของตัวเกม Splinterlands เนาะแล้วก็จะมีเป็นตัว plot เป็นตัว region เป็นตัว track ย่อยย่อยๆเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับผมในแต่ละ region หรือภูมิภาคอะไรเงี้ยเราจะกดย่อยเข้าไปซอยย่อยได้อีกนะครับผมก็พื้นที่ทั้งหมดนะ plot นะเพื่อนๆมีทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น พื้นที่นะครับผมก็ในส่วนของรายละเอียดของ land นะครับผมเพื่อนๆก็ตอนนี้มันยังไม่มีdetail อะไรมากนะแต่ถ้าเพื่อนสนใจนะครับผมลองมาฟังที่คลิปย้อนหลังของผมไม่ได้นะครับผมเป็นตัว เอ เอ็ม เอ Maverick ฉบับวันที่ สิบสาม กันยา สองห้าหกสี่ นะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะก็ในส่วนนี้ผมได้พูดเกี่ยวกับเนื้อหาระบบ land ตามตัว Whitepaper หรือตัวที่มีในเว็บ Splinter Card ให้เพื่อนๆได้ฟังคร่าวๆกันพอได้ไอเดียนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองมาดูที่ตัว เอ เอ็ม เอ ฉบับนี้ได้นะเพื่ออาจจะพอได้ไอเดียเกี่ยวกับระบบ land โอเคก็เขา plan ที่จะเปิดตัวก่อนนะคือการเปิดตัวของ land เนี่ยเท่าที่ผมไปสิงอยู่ในกลุ่มตัว ที่เขาแชทกันหรือว่าพวก Maverick คุยกันอะไรเงี้ยก็เท่าที่ไปดูเขาคุยกันนะคือการเปิดตัวของ land มันไม่ใช่จะเปิดตัวมารอบเดียวแล้วก็ปึ้งเปิดตัวแบบเข้ามาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆมันจะเป็นการเปิดตัวเหมือนกับว่าโอเคในส่วนของ phase หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเปิด location ก่อนว่า location ของ land ตรงเนี้ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะเพื่อนๆหรือว่าตอนแรกที่เพื่อนๆซื้อมันจะมีการซื้อแบบเป็น plot ใช่ไหม plot คือพื้นที่เล็กสุดนะแล้วก็ track track เนี่ยจะประกอบด้วย หนึ่งร้อย plot นะครับผมแล้วก็ region เนี่ยจะประกอบด้วย หนึ่งพัน plot นะครับผมก็ตอนแรกเนี่ยเหมือนถ้าซื้อเป็นแบบเป็นส่วนเป็น region หรือเป็นตัว track กับเพื่อนๆมันก็จะเป็นก้อนใหญ่เลยนะครับผมเขา plan ว่าตอนนี้ถ้าเป็น region หรือว่าเป็นตัว track อ่ะมันสามารถซอยย่อยให้เป็นตัว plot เล็กๆได้นะครับผมก็สมมติว่าเพื่อนๆซื้ออ่า region มาก็จะได้มาเหมือนเป็น หนึ่งพัน plot หรือว่าถ้าเกิดว่าซื้อตัว track มาได้เป็น หนึ่งร้อย plot ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ารูปแบบของการแตกแขนงยังไงมันเดี๋ยวต้องเราไปดูในเกมทีนะแต่เขา plan ว่าโอเคถ้าเกิดว่าคุณซื้อซื้อ region หรือว่าตัว track ใหญ่อะสามารถเอามาซอยย่อยเป็น plot เพื่อให้การซื้อง่ายขายคล่องอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับผมหรือว่าเพื่อจะทำให้เจ้าของเขาประกอบการตัดสินว่าจะเก็บตัวไหนไว้จะขายตัวไหนอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Season End Reward นะครับผมก็หลายๆคนบางบางครั้งนะเพื่อนมันจะมีปัญหานิดนึงสมมติว่าแบบเราเช่าการ์ดไปสมมติว่ามันจะจบซีซั่นในอีกประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ยอ่ะสมมติว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมมันเหลือสัก ยี่สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็เลยกดเช่า หนึ่ง วันอะไรเงี้ยซึ่งบางทีอ่ะมันมี time ที่เหมือนเป็นมันมันเป็นส่วนมันเป็น gap เวลาอยู่อ่ะเพื่อนๆซึ่งทำให้เกิดข้อผิดพลาดหลายหลายรอบนะในส่วนของเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบเช่าแบบเหลื่อมเวลาไว้แค่แบบหลัก ห้า นาที สองถึงสาม นาทีอะไรเงี้ยเออซึ่งจะเกิดในส่วนนี้จะเกิดความผิดพลาดได้นะบางทีก็คือกลายเป็นว่ามันมัน delay เวลาไปอ่ะประมาณแบบ ห้า นาที สิบ นาที หรือครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแนะนำว่าในส่วนของตอนจบซีซั่นอ่ะอย่างน้อยก็คือให้เช่าไพ่เกินเวลาไว้นะอย่างน้อยชั่วโมงนึงอะไรประมาณนี้ก็หมายความว่าประมาณแบบ ยี่สิบสาม ชั่วโมง ยี่สิบสอง ชั่วโมงก่อนที่จบซีซั่นอ่ะเพื่อนๆค่อยเช่านะไม่ใช่ว่าเวลาเหลือ ยี่สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาทีอะไรเงี้ยเพื่อนๆเช่าบางทีมันอาจจะมีโอกาสที่ มันจะมีตัว overlap ของ time อะประมาณแบบ ห้า นาที สิบ นาทีนะครับผมก็อาจจะทำให้เราไม่ได้รางวัลในส่วนของ rank ที่เราควรจะได้นะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ เอ เอ็ม เอ ฉบับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ มาต่อในส่วนของ Town Hall Summary ฉบับวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะก็ตอนนี้ในเกม Splinterlands เนี่ยได้ว่าโปรโมตตัวเองสุดๆเลยนะเพื่อนๆก็ถ้าใครที่ใช้ตัว Brave Browser นะครับผมในการเล่นเกม Splinterlands ก็อาจจะเห็นสังเกตเห็นนะว่ามันมีโฆษณาของเกม Splinterlands ขึ้นมาในตัว Brave Browser นะครับผมแล้วก็เขา plan ที่จะยิงโฆษณาเกี่ยวกับเกม Splinterlands มาพวกนี้มาใน Facebook Instagram หรือว่า Google Ads อ่ะ คาดว่านะจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนมกราคมนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็มี plan ที่จะโฆษณาเกม Splinterlands บนบิลบอร์ดป้ายโฆษณาใหญ่ๆอ่ะในภูมิภาค Southeast Asia ของบ้านเรานะครับผมแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งจับมือกับทาง Zipmex นะครับผมก็มีอีเวนต์นะในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมก็ที่ตัวสยามพารากอนนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะก็มีเหมือนตู้เกมให้ลองฝึกเล่นพวกเกมแบบ Play to Earn อ่ะเห็นมันมี Axie Splinterlands อะไรประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆไหนว่างก็ลองไปเข้าร่วมอีเวนต์ได้นะครับผม อีกหน่อยนะเพื่อนๆอาจจะเร็วๆนี้นะผมคิดว่านะจะมี plan ในส่วนของ Auto Stake เอส พี เอส นะครับอย่างเช่นทุกวันตอนประมาณ ห้า ทุ่มเขาจะมีตัว Snapshot เพื่อที่จะแจก เอส พี เอส Airdrop ในแต่ละวันนะ ห้า ทุ่มของแต่ละวันนะครับผมก็บางคนอาจจะมาเคลมช้าทีหลังนู่นนั่นนี่บางทีอาจจะลืมไปเลยแต่ว่าต่อไปนี้ก็อาจจะมีฟังก์ชันนะถ้าหลังจาก Snap เสร็จแล้วปุ๊บตัว เอส พี เอส Airdrop มันเข้ามาในกระเป๋าเราอ่ะเราสามารถ Auto Stake เองได้เลยถ้าเราตั้งฟังก์ชันนี้ไว้นะ ก็ในส่วนของ Land ก็อย่างที่บอกไปนะเขา plan ที่จะทำให้ตัว Track กับ Region อ่ะมัน split ออกมาเป็นตัว plot พื้นที่เล็กๆได้นะครับผมก็อาจจะทำให้ซื้อง่ายขายคล่องอะไรมากนี้ขึ้นนะครับผมโอเค ในส่วนของ Reward Card นะครับผมก็หลายๆคนอ่ะคือมีผู้เล่นมีผู้เล่นจำนวนหนึ่งที่เขาเหมือนไป complain อะว่าแบบเอ้ยมันจำนวนมันเยอะเกินไป Reward Card เซตเนี้ยมันแบบมันแจกไม่จบไม่สิ้นสักทีเราอยากจะได้ Reward เซตใหม่แล้วอะไรเงี้ยเมื่อไหร่มันจะเริ่มต้นยุคใหม่แบบทุกคนก็คือเบื่อแล้วไอ้เพลาคอไอ้เวนารีได้แต่หนูได้แต่แก๊งตัวบินใช่ไหมอ่าส่วนตัวผมก็ก็เริ่มเบื่อหน้าตาเขาแล้วนะก็อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูสถิตินะครับผมว่าตอนนี้มันแจกไปแล้วทั้งหมดกี่ใบนะครับผมก็ในส่วนนี้มันจะเป็นตัว Splinter Stat นะครับผมก็จะบอกว่า Reward Card อะที่มัน มีอยู่ตอนนี้มันแจกไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ถ้าใครยังไม่มีลิงก์ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมเราจะได้เข้ามาดูได้นะว่าตอนนี้มันแจกไปแล้วเท่าไหร่ก็ผมดูค่าเฉลี่ยนะมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆเท่ากับว่าไอ้ไพ่ไพ่เซตเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้หนูไอ้ตัวบินทั้งหลายมันเพิ่งจะแจกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเพิ่งจะหนึ่งในห้านะเท่ากับเหลืออีกสี่ในห้าที่ต้องแจกให้เราแบบโคตรเยอะอีกมหาศาลมากๆอ่ะเพื่อนๆก็คือเราจะต้องอยู่กับไพ่ reward ชุดนี้ไปโคตรโคตรนานเลยนะเพื่อนๆเพราะว่า dev เขาก็บอกมาแล้วว่า เขาไม่มีแผนที่จะลดตัว max supply ของ reward ชุดนี้นะครับผมยังไงก็ทนฝืนอยู่กับมันไปก่อนนะครับผมในส่วนของ AirDrop ตัวที่สองนะครับผมก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมหลายๆคนนะผมเห็นเปิดได้ AirDrop โอ้โหตัวพาจิร่านะเพื่อนๆตัวพาวานเนี่ยโคตรโหดเลยก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแท้งที่แบบครบครันอ่ะผมว่าไม่รู้เอาอะไรก็คือเอาเขาลงเป็นแท้งของทีมธาตุน้ำอ่ะเลือดสิบเอ็ดมี Void Ability Slow คู่ต่อสู้อีกโอ้โหคือ แข็งไม่รู้จะแข็งไปไหนอ่ะเพื่อนๆคือตัวนี้เป็นแท้งที่โคตรโหดเลยนะก็ดีใจกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้ด้วยนะเห็นมีเพื่อนที่เปิดได้ตัวบาชิร่าขอบทองด้วยนะโชคดีมากๆเลยทำบุญมาแบบสุดยอดเลยและอีกตัวนะ Uriel the Purifier ตัวนี้ก็ดีใช้ได้เลยนะเพื่อนๆเลือดก็เยอะเกราะก็เยอะนะครับผมมี skill Flying กับการชาร์จโจมตีนะก็ damage สามนี้คูณสามมาเพื่อน damage เก้าก็ตีทีแบบมีไส้แตกนะแต่ว่าเท่าที่ส่วนตัวที่ผมลองใช้นะไอตัว skill ชาร์จโจมตีเนี่ยมันมันแอบเล่นยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องรอแบบมันตี turn เว้น turn เนาะก็ หาจังหวะใช้ยากนิดนึงแต่ว่าถ้าถ้าวางตำแหน่งเขาดีๆหรือว่าเล่นในกฎที่ดีอ่ะจะจะเป็นตัวที่แบบโหดมากๆเลยนะ ก็ดีใจกับเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะครับที่ได้ AirDrop ทั้งสองตัวนี้นะในส่วนของ AirDrop ของสองตัวนี้นะก็คือการันตีที่เพื่อนซื้อสามร้อยแพ็คนะจะได้ Monster สองตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับ Rank Battle นะเพื่อนๆทีมงานเขามี plan ที่จะนะเพื่อนๆทำให้จูงใจอ่ะให้ผู้เล่นอ่ะอยากจะไต่ rank ขึ้นไปนะอีกหน่อยอาจจะมี reward ที่ทำให้ยิ่งเราเหมือนกับว่าไต่ rank ขึ้นไปได้สูงอ่ะอาจจะ อาจจะเพิ่มโอกาสการได้การ์ดหรอหรืออาจจะทำให้ได้ ดี อี ซี เยอะขึ้นกี่เท่าอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขาน่าจะทำแน่นอนนะเพราะที่ผ่านๆมาเหมือนไอ้กลไกเนี้ยมันเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้กันบอทออกไปจากระบบนะก็มันไม่เชิงกันบอทหรอกแต่ว่าเหมือนก็ทำให้กีดกันให้บอทอ่ะมันอยู่ที่ตัวข้างล่างไปนะครับผมก็ยังมุมมองส่วนตัวของ dev ก็ยังเหมือนเดิมนะบอทไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเกมนี้นะครับผมบอทช่วยที่จะทำให้เกมนี้เติบโตเหมือนกันนะครับผมมุมมองของ dev นะ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Town Hall Summary ฉบับวันที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกสี่นะครับผมเอาละครับก็มาถึงในส่วนของ Town Hall Summary ฉบับล่าสุดเลยนะครับเพื่อนๆของวันที่สิบสี่มกราคมสองห้าหกห้าหลักๆก็ตอนนี้ทางทีมงานของ Splinterlands ก็กำลังโฟกัสกับ General Sale นะครับผม General Sale เนี่ยซื้อในราคา สี่ ดอลลาร์ไม่ต้องใช้ Voucher แล้วนะครับผมแต่ Voucher จะยังมีความจำเป็นต้องใช้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆอยากจะได้แพ็คฟรีนะครับผมอย่างเช่นนะมันจะมีเงื่อนไขการซื้ออยู่นะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆซื้อหนึ่งร้อยแพ็คจะแถมฟรีสิบแพ็คใช่ไหมหรือถ้าซื้อห้าร้อยแพ็คจะแถมฟรีเจ็ดร้อยห้าสิบแพ็คหรือถ้าซื้อ สองพัน แพ็คจะแถมสี่ร้อยแพ็คนะครับผมก็ยิ่งซื้อเยอะก็จะยิ่งแถมเยอะแต่จำนวนของแถมที่เพื่อนๆจะได้นะครับผมเพื่อนๆจะต้องใช้ voucher นะอย่างเช่นนะถ้าผมจะซื้อหนึ่งร้อยแพ็คใช่ไหมเพื่อนๆแล้วผมจะได้ของแถมก็คือเป็นแพ็ค สิบ แพ็คใช่ไหมครับผมแต่ถ้าผมมี voucher แค่เก้า voucher นะผมผมก็จะได้ของแถมแค่เก้าแพ็คนะครับผมอีกหนึ่งแพ็คก็ถือว่าเสียผลประโยชน์ไปนะครับผมถามว่าแล้วถ้าอย่างนี้เอ้ยทีหลังแล้วถ้าผ่านไปหลังจากนี้แล้วเรามี voucher แล้วเราค่อยเอามาเหมือนเอา voucher ไปให้เขาแล้วเราขอหนึ่งแพ็คในส่วนนั้นคืนมาได้ไหมไม่ได้นะครับผมจะต้องเป็นการซื้อใน transaction เดียวเลยก็คือว่าตอนที่เราซื้อจะต้องมีทั้งเครดิตเพียงพอและก็จะต้องมี voucher เพียงพอนะครับผมถึงจะได้ของแถมนะครับผมถ้ามีครบหรือมีเกินก็คือได้เต็มจำนวนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามีไม่ถึงจำนวนของแถมที่เราต้องได้นะครับผมก็ก็จะได้เท่าตามจำนวน voucher ที่เรามีนะครับผม แล้วก็มีอีเวนต์ดีๆมาโปรโมทเหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็ อีเวนต์ Digicoin นะครับผมก็จัดขึ้นเป็นประจำเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับการโปรโมทเกมนี่แหละครับเพื่อนๆก็ถ้าใครสนใจก็ไปลงทะเบียนไว้ได้นะครับผมรอบนี้ไม่แน่ใจนะว่ามีของแจกไหมแต่ส่วนใหญ่นะเพื่อนๆทุกรอบที่เขาจัดงานอ่ะจะมีของแจกตลอดเลยนะครับผมก็เมื่อรอบเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดก็แจก beta pack นะครับผมก็รอบนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าแจกอะไรแต่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะมีการแจกในในงานนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายนอนดึกนะก็งานมันค่อนข้างเริ่มดึกหน่อยก็ ถ้ามีโอกาสเข้าไปรับชมก็อาจจะมีโอกาสเป็นผู้โชคดีรับของรางวัลนะครับผม ซึ่งตัวอีเวนต์ของ Digicoin เนี่ยเพื่อนๆมันไม่ได้มีแค่เกี่ยวกับเกม Splinterlands นะครับผมมันจะมีแบบ หลายเกมมากๆเลยนะแบบอย่างเช่นเนี่ยที่เขายกตัวอย่างมาจะมีเกมที่เกี่ยวข้องกับ Atomic Hub นะครับผมหรือว่าที่อยู่บน Gala Game เนาะหรือว่า Crypto Monkey อะไรเงี้ยก็มีหลายบูธในงานเลยก็ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างนะครับผมก็ลงทะเบียนแล้วก็ลองเข้าไปจอยดูนะครับผม สำหรับ Monster Airdrop นะครับเพื่อนๆ อีก สอง ตัวถัดไปนะครับผมตัวที่ สี่ ตัวที่ ห้า ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยจะเป็น Isa the Fang นะครับผมกับตัว Lila the Dark นะครับผมก็ถือว่าเป็น Monster ที่ ใช้ได้เลยนะ ส่วนตัวผมมองว่าความโหดของเขาอาจจะต้องเริ่มเลเวลเยอะนิดนึงนะครับผมอย่างเช่นตัว Isa นะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อัพเวลเขาเขาจะมี damage แค่หนึ่งนะ เลือดสาม speed สี่อะ speed ถือว่าเยอะใช้ได้นะเขามี skill Sneak นะครับผมก็จะล้วง damage ข้างหลังนะแล้วก็ Scavenger นะครับเมื่อคู่ต่อสู้ตายก็จะฮิวเลือดตัวเองนะครับผมถามว่า damage หนึ่งแล้วล้วงหลังมันอาจจะหวังผลไม่ได้มากนะครับผมแต่ว่าที่เขาเลเวลเยอะจะถือว่าค่อนข้างน่ากลัวเนาะเพราะยิ่งเขาเลเวลเยอะ damage ก็จะเยอะขึ้นและมี stun ด้วยนะครับผมยิ่ง ทำให้น่ากลัวนะเพื่อนๆยิ่ง speed เยอะมีโอกาสตีก่อนคู่ต่อสู้ติด stun เรียกได้ว่าตัดโอกาสคู่ต่อสู้ได้โหดมากๆเลยนะครับผมในส่วนของอีกตัวเนาะ Lila the Dark นะครับผมก็ใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะ mana เจ็ดเริ่มต้นที่ damage สองนะครับผมมี skill Opportunity เนาะจะตีตัวที่อ่อนแอที่สุดของทีมคู่ต่อสู้แต่ว่า speed หกนี่คือแบบ โหดมากเพื่อนๆโอ้โหเรียกได้ว่าคือถ้าเจอ Monster ลูกเด็กที่แบบอ่อนๆนะโอ้โหเจอ speed หก damage สองเข้าไปก็คือร่วงในดอกแรกเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่น่ากลัวพอสมควรเลยนะยิ่งเลเวลเยอะนะครับผม damage ถึงสี่เลยนะครับผมก็มี skill เพิ่ม speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะถือว่าเป็น monster ที่น่าสนใจทั้งสองตัวเลยนะครับผมก็สำหรับ rate การันตีนะสำหรับ Airdrop รอบนี้นะ monster ตัวที่สี่และตัวที่ห้านะครับผมไอซ่ากับไลล่านะครับผมการันตีอยู่ที่สามร้อยห้าสิบแพ็คนะถ้าเพื่อนๆซื้อสามร้อยห้าสิบแพ็คนะครับผมอย่างน้อยการันตีแน่นอนว่าได้ไอซ่าหนึ่งตัวไลล่าหนึ่งตัวเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Voucher นะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับผมตอนนี้อัตราการได้ Voucher ในแต่ละวันมันจะลดน้อยลงนะเพราะว่าช่วงระหว่างเฟสสองนะเพื่อนๆเขาจะแจก Voucher เป็นสองเท่านะก็คือวันละ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก Voucher ต่อวันนะครับผมเมื่อครบแล้วเนี่ยก็คือตอนนี้มันมันหมดเวลาช่วงคูณสองนั้นแล้วนะตอนนี้ก็จะแจกด้วยอัตราคงที่นะครับผมจะแจก Voucher วันละ สองหมื่น Voucher นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะหลายๆคนที่เคยได้เยอะมากๆเมื่อช่วงก่อนก็อาจจะเห็นนัยยะแบบชัดเจนนะว่ามันหายไปประมาณเท่าได้เลยนะครับผมในส่วนของ Voucher นี้นะก็ไม่มี plan ที่จะแจกมากขึ้นกว่านี้นะครับผมเพราะส่วนหนึ่งนะเขาต้องการให้ Voucher เนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มันมีราคาและมีคุณค่านะครับผมก็ยิ่งแจกน้อยแล้ว demand มันสูงมันก็จะทำให้ราคามันค่อนข้างพุ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของ land นะครับคือตัว land อ่ะมันจะสามารถ craft พวก item หรือว่า spell ได้นะครับผมซึ่งเนี่ยก็คือเขาบอกว่าหลังจากที่เราเหมือนเริ่มต้น battle ใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็เรากด เลือกทีมนะโอเคเราจะเลือกทีมธาตุไฟเลือก monster เสร็จปึ้งแล้วก็กด submit battle นะครับผมแล้วก็ระหว่างหน้ารอนะแล้วหลังจากนั้นพอเจอคู่ต่อสู้ละเราเห็นคู่ต่อสู้เฮ้ยคู่ต่อสู้เลือกธาตุนี้ monster ตัวนี้มานะครับผมก็จะมีเวลาอีกช่วงหนึ่งนะครับผมให้เราให้ให้เราได้ใช้ตัว potion หรือว่า spell นี้นะครับผมก็เป็นการแก้ทางอีกทีอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่า detail ชัดเจนยังไงต้องรอมันทางการออกมาอีกทีนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะว่าตัวการเคลมอ่ะมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะเพื่อนๆก็ตอนแรกที่ซื้ออ่ะเหมือนถ้าซื้อ track หรือว่าซื้อ region มันก็จะมาเป็นก้อนใหญ่ๆใช่ไหมเพื่อนแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันจะมาในรูปแบบของแบบสามารถแบบซอยแตกย่อยมาหนึ่ง track เป็น plot เล็กๆหนึ่งร้อย plot อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมแล้วก็ในหนึ่ง track นะครับผมจะการันตีนะว่ามีหนึ่ง keep นะครับผมก็แล้วก็ในตัวหนึ่ง region เนี่ยจะการันตีนะว่ามีอย่างน้อยหนึ่ง castle นะครับผมก็หมายความว่าในหนึ่ง region น่ะมันมีทั้งหมด หนึ่งพัน plot ใช่ไหมเพื่อนมันจะมีหนึ่ง castle นะแล้วก็เก้า keep นะครับผม ถามว่า keep กับ castle อ่ะมันทำอะไรได้เอาเป็นว่ามันถ้าพูดให้เข้าใจง่ายนะเพื่อนมันจะเป็นเหมือนกับ พื้นที่ที่หายากจัดๆอะไรประมาณเนี้ยตรง เหมือนในพื้นที่เราสมมติว่าผมซื้อมาหนึ่ง plot ใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็มีพื้นที่ใหญ่ที่เป็น region อยู่เนี่ยก็จะมี keep หรือ castle กระจายอยู่ทั้งหมดรวมกันเป็นสิบใช่ไหมเพื่อนๆใครที่ครอบครอง keep หรือ castle นี้นะครับผมก็ สำหรับพอร์ตเล็กอะที่ต้องการมาเขาบอกนะอันนี้ที่ที่ผมอ่านจากตรงนี้นะครับผมเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอะ ได้ทรัพยากรหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วต้องการไป trade หรือว่าไปเอาไป craft หรือว่าเอาไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยจะต้องไปทำที่ keep หรือ castle นั้นนะครับผมซึ่งคนที่เป็นเจ้าของ keep หรือ castle เนี่ยครับผมก็คือจะได้เปอร์เซ็นต์นะครับผมจาก การที่คนอื่นมาทำธุรกรรมมาแบบมา exchange กันหรือว่ามา มา craft ของอะไรเงี้ยครับผมคนที่เป็นเจ้าบ้านน่ะที่มีครอบครอง keep หรือ castle ก็คือเรียกได้ว่าเป็นเสือนอนกินเลยนะจะได้เปอร์เซ็นต์จากการที่คนอื่นเข้ามาแลกเปลี่ยนกันหรือว่ามา craft ของอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่หน้าตายังไงชัดเจนเดี๋ยวรอเข้ามาอีกทีแล้วเดี๋ยวผมมาทำสรุปให้ฟังนะครับผมเอาเป็นว่าง่ายๆนะตอนนี้นะเพื่อนๆถามว่า land อะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะ โอเคสำหรับ land นะครับผมก็อยู่ที่พลอตนี้เนาะมันก็เป็นพื้นที่ที่เล็กที่สุดนะเพื่อนๆเราตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลนะครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลถามว่าอืม ราคามันแพงไหมส่วนตัวนะ คือเริ่มต้นอะตอนที่มันขายในเกม Splinterlands อะมันอยู่ที่ยี่สิบ ดอลนะเพื่อนๆตอนนี้มันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลถามว่ามันมันขึ้นมาเยอะไหมมันก็ขึ้นมาแบบโอ้โหกี่สิบเท่าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะแต่ว่าช่วง peak นะเพื่อนๆมันขึ้นไปถึงเจ็ดร้อยดอลเลยนะถ้าถ้ามองในแง่บวกก็คือตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเก็บของนะถ้าถ้านะถ้าเพื่อนๆมองเห็นศักยภาพของระบบ land ในเกมนี้นะครับผมซึ่ง อย่างน้อยถ้าเราเป็นผู้เล่นในเกม Splinterlands นะครับผมที่ที่กะจะเล่นลงทุนระยะยาวหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีติดไว้สักหนึ่งพล็อตไม่เสียหายเลยนะผมว่าคือแบบมันมันอาจจะมูลนอหนูหรือมูลลอลิงก็ได้นะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าผมว่าก็ไม่เสียหายนะที่จะเราจะลองหยอดไว้นะครับผมเพราะว่ามันก็น่าน่าเสี่ยงไหมสมมุติว่าเพราะตอนนี้มันยังไม่เปิดเผยนะว่าแต่ละที่ดินอะ location อยู่ตรงไหนแล้ว แล้วที่ดินของคุณอะเป็นความหายากระดับ เท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยววันที่เปิดอะรับรองนะครับผมผมมั่นใจเลยมีสุลต่านหน้าใหม่นะถ้าที่ดินของคุณเป็นที่ดินที่มี castle หรือว่ามี keep แบบโอ้โหราคาจะต้องแบบพุ่งโดดแบบมหาศาลเลยนะครับผมก็ใครสนใจนะลองไปชั่งน้ำหนักแล้วก็พิจารณาดูนะครับผมส่วนตัวผมว่าถ้าเราเป็นผู้ผู้เล่นที่ลงทุนกับเกมระยะยาวนะครับผมก็ระบบ land เนี่ยจะเป็นระบบที่เรียกได้ว่าช่วยส่งเสริมให้การเล่นเกม Splinterlands ของเราอะครับผมมัน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะมุมมองส่วนตัวของผมที่มีต่อระบบ land นะครับผมแต่ว่าราคาถามว่าสูงไหมก็ค่อนข้างสูงแต่ว่าถามว่ามันจะสูงไปมากกว่านี้หรือร่วงมามากกว่านี้อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็ลองไปศึกษาดูนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวถ้ายังไงระบบ land มันเข้ามาแล้วก็ ตัวพื้นที่ภูมิภาคมันบอกชัดเจนแล้วว่าใครได้ความหายากระดับเท่าไหร่แล้วพื้นที่นี้ดีไม่ดียังไงนะครับผมเดี๋ยวตลาดจะเฉลยราคาที่แท้จริงของมันเองนะครับผม โอเค อ๋อเพิ่มเติมนะก็ตอนนี้ Voucher นะเพื่อนๆอยู่ที่ราคาสอง เท่าไหร่เอ่ย สองจุดเจ็ด ดอลนะครับผมก็ถ้าเราคิดง่ายๆตอนนี้นะเพื่อนๆว่ามูลค่าที่ควรเป็นของ Voucher เท่าไหร่นะครับผมก็ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าถ้าซื้อร้อยแพ็คแถมสิบแพ็คง่ายๆเลยก็ถ้าคุณจะได้สิบแพ็คแถมนั้นนะครับผมของแถมที่ว่าถ้าเราได้ของแถมก็คือเป็นแพ็คอะในราคา สองจุดเจ็ด ดอลมันก็ก็ก็โอเคนะมุมมองส่วนตัวผมเหมือนเราได้แพ็คที่ราคาถูกลงตั้ง หนึ่งจุดสาม ดอลผมก็ใครที่ plan จะซื้อ General Sale Big Lot นะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้เก็บ Voucher ไว้นะครับผมหรือ plan จะซื้อแบบนิดๆหน่อยๆแล้วไม่ได้ซื้อ Voucher นะครับผมก็จะใช้ Voucher เท่าที่มีนะก็ลองมาคำนวณในส่วนนี้ดูเพิ่มเติมดูนะครับผมก็เหมือนเดิมนะ not financial advisor นะครับผมลองคิดคำนวณบวกลบเลขดูนะว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะครับโอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Town Hall Summary ฉบับวันที่ สิบสี่ นะครับผมก็อัปเดตล่าสุดครบเรียบร้อยนะแล้วก็ มีเอกสารตัวสุดท้ายที่อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนิดหน่อยนะครับผมก็เพิ่งออกมาเมื่อ เก้า ชั่วโมงที่แล้วเองก็เกี่ยวกับตัว General Sale รอบนี้แหละ แล้วก็ Airdrop Review นะครับผมก็โชว์ให้เพื่อนดูแล้วนะในส่วนของ Layla กับ Isa นะครับผมก็เป็น monster ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับผมก็ในส่วนนี้นะเพื่อนๆก็ข้อมูลหลายๆคนอาจจะรู้อยากรู้ว่าตอนนี้มันขายไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ในส่วนของรอบแรกนะไอตัว Pre-sale ที่เป็น Doctor Byte ใช่ไหมเพื่อนหนึ่งล้านแพ็คก็คือขายเกือบหมดขายได้ประมาณ เก้าแสนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ในส่วนของเฟสสองนะครับผมก็ขายไปประมาณล้านกว่าๆมั้งเท่ากับตอนนี้ มันขายไปหมดแล้วประมาณ สอง ล้านแพ็คมั้งถ้าผมจำไม่ผิด สอง ล้านต้นๆนะครับผมก็เท่ากับว่าเหลืออีกประมาณ สิบสาม ล้านนะครับผมแล้วก็ มันจะมีรอบ Big Lot อะที่เหมือนกับว่าให้คนที่เป็นลูกค้ารายใหญ่สุลต่านทั้งหลายครับผมซื้อแล้วถ้าซื้อเยอะจะแถม potion อะไรที่ผมเคยโฆษณาไว้นะครับผมก็ในส่วนนี้นะเพื่อนๆก็คือเขาซื้อไปทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับผมตอนนี้ก็คือรอบ General Sale ที่กำลังจะถึงในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะเหลือแพ็คให้เราซื้อเนี่ยอีกประมาณ สิบเอ็ด ล้านแพ็คนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งถ้าเกิดว่า ห้าแสน แพ็คนะครับผมสามารถขายหมดได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับผมก็จะการันตีว่า เพื่อนๆอ่ะจะได้ Monster Airdrop สอง ตัวใหม่ตัวที่ผมได้โปรโมทไปนะตัวไลล่ากับตัวไอซ่าสองตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับผมก็จะยังมีสิทธิ์ได้รับ Monster สอง ตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่ ห้าแสนอ่ะมันขายหมดแหละ โอเคก็ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ Monster Airdrop สอง ตัวนี้นะไลล่ากับไอซ่านะครับผมก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับผมก็ ซื้อนะเพื่อนๆให้ถึงอย่างน้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับผม สามร้อยห้าสิบ แพ็คนะการันตีว่าได้ Monster สอง ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งส่วนตัวผมมองว่า ห้าแสน เนี่ยหมดแน่นอนเพราะว่าเหมือนตอนนี้คนอั้นรอเจาะไว้ละว่าจะรอซื้อรอบ General Sale อะเยอะมากๆเลยนะครับผมเท่าที่ผมถามคนรอบตัวของผมนะครับผมก็ หลายๆคนเลือกที่จะไม่ซื้อ Pre-sale หรือไม่ซื้อตัวเฟสหนึ่งเฟสสองอ่ะเพราะว่าต้องการมารอซื้อรอบเนี้ยเพราะเราไม่ต้องใช้ voucher ซื้อแล้วนะหลายๆคนก็คือ กำเงินรอแล้วสุลต่านทั้งหลายนะครับผมก็ นอกจากนั้นนะเพื่อนๆ โอกาสที่จะได้ตัวไลล่ากับไอซ่านะครับผมตอนสมัยด็อกเตอร์ไบนะครับผมจำไม่ผิดมันจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ มั้งที่โอกาสได้ไพ่ตัวเนี่ยมันจะมี สองเปอร์เซ็นต์ ที่โอกาสจะได้ขอบทองนะครับผมแต่ว่าไลล่ากับไอซ่าเนี่ยตอนนี้มันเพิ่มเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมหมายความว่าทุกๆยี่สิบห้าใบที่แจกไปอ่ะอย่างน้อยอาจจะมีหนึ่งใบนะครับผมที่จะเป็นขอบทองนะครับผมก็หวังว่าคนที่ได้ขอบทองนั้นนะครับผมจะเป็นสุลต่านเมืองไทย โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับข้อมูลอัปเดตฉบับล่าสุดนะครับผมสำหรับตัว General Sale นะครับผมก็อีกประมาณแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับผมก็ เราจะมีโอกาสได้ซื้อรอบ General Sale ในราคา สี่ ดอลเพียงเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่ plan จะซื้อรอบนี้นะก็เตรียมเครดิตไว้ให้เพียงพอกับการซื้อนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่ plan จะซื้อ Big Lot จะได้ของแถมนะครับผมก็เตรียม voucher ให้เพียงพอสำหรับการซื้อด้วยนะครับเพื่อนๆไหนๆก็พาเพื่อนๆมาดูแล้วว่า General Sale อ่ะเขาขาย Chaos Legion Pack ใช่ไหมเพื่อนๆก็วันนี้นะเป็นโอกาสดีนะครับผมผมมีโอกาสได้ รับแพ็ก Chaos Legion นะครับผมก็ต้องขอบคุณช่างเต่า Remap นะครับผม Splinterlands นะครับผมก็เสี่ยใหญ่นะของเกม Splinterlands นี้นะครับผมได้ส่งของขวัญเล็กเล็กๆน้อยๆมาสวัสดีปีใหม่ผมนะครับผมก็เลย ถือโอกาสนะครับผมมาเปิดพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับหน้าตาของ Chaos Legion นะครับผมเมื่อเปิดแล้วนะเพื่อนๆจะได้การ์ดทั้งหมดห้าใบนะครับผมการันตีนะว่าได้ความหายากอย่างน้อย ระดับ rare นะครับหนึ่งใบแต่ถ้าเพื่อนๆดวงดีกว่านั้นนะก็ได้ Epic หรือ Legend อย่างแน่นอนนะครับผมเรามาดูนะว่าไพ่ช่างเต๋าเป็นยังไงบ้าง ใช้ได้ใช้ได้ใบนี้ผมชอบใช้เฮ้ย rare สองโอ้โหซองช่างเต๋านี้สุดยอดเลยเฮ้ยโอ้โหสุดยอด ช่างเต๋าครับสุดยอดเลยต้องขอบคุณช่างเต๋ามากเลยนะครับผม rare สามใบในหนึ่งซองนะเพื่อนๆนอกจากนั้นมี Obsidian นะครับผมโอ้โห Summoner ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนนะก็ meta ธาตุดินของ patch นี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณช่างเต๋ามากเลยนะครับผมก็ในส่วนของวันนี้นะครับผมผมก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วยังไงก็เราเจอกันตอน General Sale ในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็เตรียมเงินและเตรียม voucher ไว้ให้เพียงพอเลยนะเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาช่อง JOHN nine inch เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ผมฝากกดไลค์กด subscribe สักหน่อยนะครับผมแชร์บอกต่อเพื่อนๆถึงสาระดีๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมและก็นะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง JOHN nine inch นะครับผมวันนี้ผมฝากและลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ